ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay ค่ะ วันนี้อยู่เกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะมา คือต้องบอกว่าเมื่อวานวันอาทิตย์เนาะ แล้วในเซิร์ฟจีน test อะทุกคนก็มีการแข่งศึกดวลทวยเทพกันแล้วทุกคน โอ้โห นะ ในที่สุดนะเราก็ได้ดู meta ที่อัปเดตใหม่ล่าสุด ตอนแรกนี่ที่เห็นนี่จะช็อกเลยนะ เพราะว่าตัวที่ตกกระป๋องเป็นจีนอสโอ้โห คือแบบ ผมนี่เซ็งจัดเลยนะ UR บวกตกกระป๋องใช่ไหมเออเดี๋ยววันนี้พามาดูภาพรวมนะคะว่าเป็นอะไรยังไงแต่ใดๆก็คือต้องบอกว่า เป็นเพียงเซิร์ฟ test เท่านั้นทุกคนเป็นเพียงเซิร์ฟ test เท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาเซิร์ฟจีนย่อเนี่ยก็คือวันอาทิตย์นี้เนี่ยอาจจะเป็น meta นี้หรือไม่ใช่ meta นี้ก็ได้นะ เออนะก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันภาพรวมเป็นอะไรยังไง ถ้าคนอยากรู้แล้วคนละคนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง สิบ เดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop มาทุกคนอย่างแรกนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะมาจากช่องพี่จีนนะคะเดี๋ยวเจทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description เหมือนเดิมนะ ต้องบอกว่ามันเป็นเซิร์ฟจีน test นะทุกคน ซึ่งเซิร์ฟจีน test อ่ะมันก็จะมีความว่า ของมันจะไม่ได้เหมือนกับเซิร์ฟจีนย่อนะทุกคนเออตัวมันจะเข้าเร็วกว่าของมันจะเวอร์กว่า แล้วก็พลังมันก็จะสูงกว่านั่นเองนะ เดี๋ยวให้ดูนะเออ เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สามเอ่อกิตาซานเนี่ยคือพี่จีนนะพี่บูนะทุกคนเออพี่บูสส่วนช่องที่ช่องที่ลงคลิปเนี่ยเป็นอีกช่องหนึ่งนะก็คือพี่แว่นนั่นเองนะทุกคน ซึ่งพี่บูเนี่ยมีพลังอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ล้านนะทุกคน ซึ่งพี่บูเนี่ยขึ้นเป็นแชมป์นะในอาทิตย์นี้ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยพลัง แปดร้อย ล้านนะพลังห่างกันมากกว่า สองร้อย ล้านนะแล้วก็เรามาดูเนี่ยตัวละครที่ใช้นะที่จะบอกว่าจีนอตตกกระป๋องอะทุกคนคือตกจริงนะเพราะว่าเขาใช้เมดูซ่ามาแทนทุกคนเมดูซ่าเมดูซ่าร้อยห้าสิบห้านะเอาชนะฝั่งตรงข้ามมาได้ ซึ่งขออนุญาต recap นิดนึงเผื่อใครลืม skill เมดูซ่านะโหไม่คิดว่าจะเป็นตัวแปรนะในใน meta นี้นั่นเองนะปีศาจเมดูซ่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันคือ passive ของเขาเนี่ย น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อเริ่มรอบสองนะฝ่ายตัวเองนะคะสายพลังนะจะพลังโจมตีมากขึ้นนะคะ ซึ่งสายพลังมีอะไรนะคะ ก็คือมีเกียโร่นะคะ มีโบลอสแล้วก็มีทัตนั่นเองนะทุกคน คือสายพลังเนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น และตัวละครฮีโร่ของศัตรูอ่ะจะลดพลังโจมตีลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นี่คือความน่าสนใจของเมดูซ่า และถัดมาเดี๋ยวเรามาดูภาพรวม คือต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วที่เจทำรีวิว skill ไปอ่ะ คือต้องบอกว่าแมวอ่ะมันมี skill หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเร่งความเร็วให้กับแถวฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็มีในส่วนของขโมยตัวด้วย สามารถขโมยตัวได้ แล้วก็สามารถลิงก์พลังจิตได้ด้วยนะทุกคน อย่างเช่นตรงนี้เป็นสายเหลืองๆ เพื่อนๆเห็นปะ สายเหลืองเนี่ยแสดงว่ามันลิงก์อยู่ อย่างทีมของพี่บูเนี่ยเขาลิงก์กับทัศส่วนทีมฝั่งซ้ายมือลิงก์กับจีนอตนั่นเองนะ ตัวที่ลิงก์จะไม่ต้องใช้ ลูกไฟในการ ulti นะทุกคนเออ ซึ่งเขาอะเออแล้วก็อย่างที่บอกว่าแมวมันขโมยขโมยตัวได้นะขโมยตัวก็คือเหมือนพูริพูริเลยวิ่งเข้าไปนะคะไปจุ๊บไม่ใช่จุ๊บสิเออก็วิ่งไปหานั่นแหละเสร็จปุ๊บจะขโมยตัวเนาะพอขโมยตัวเสร็จปุ๊บตัวนั้นจะติดมึนงงแล้วก็จะทำร้ายก็คือทำ damage ใส่ฝั่งตัวเอง feel นั้นซึ่ง แมวอ่ะมันโจมตีแค่แถวหลังนะทุกคนหนึ่ง target แถวหลังเท่ากับว่าเราอ่ะต้องเอา damage ที่เป็น damage หลักอ่ะย้ายขึ้นไปด้านหน้าไม่งั้นมันจะมีโอกาสไปขโมยพวกตัว damage หลักอย่างเช่นโบลอสหรืออะไรเงี้ยถ้ามันขโมยพวกนั้นอ่ะซวยนะทุกคนเอออันนี้เขาก็เลยเปลี่ยนไงเขาก็เลยพลิกแพลงมาใส่เมดูซ่ากับเกียโร่แทนต่อให้ขโมยไปก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนั่นเองนะทุกคนอืม เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะฮะ มาเกียโร่จังหวะนี้ฟื้นขึ้นมาก่อนคือต้องบอกว่าพี่บูอ่ะเขาทำทัดไว้แรงมากทุกคนคือ เอ ที เค สูงที่สุดแล้วก็ได้ buff เมดูซ่ามาอีก buff เมดูซ่าทำให้ทัดเนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวเรารอดูจังหวะทัดใช้ skill ทุกคน เออแต่ว่าต้องรอฝั่งนี้ไล่ skill ให้หมดก่อน อ่ะ โอเคแมววิ่งไปจ้วงจ้วงเมดูซ่าว่าเมื่อกี้เห็นไหมเมดูซ่าวิ่งหนีแล้วเมดูซ่าวิ่งหนีแล้วใช้ skill ใส่ตัวเองนะคะจะเห็นได้ว่าเมดูซ่ามี skill มึนงงนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้มันมีชำนาญ stun แล้วเนาะเออก็เดี๋ยวเพื่อนขยับ stun ก็หายเห็นไหมเออหายละ ใครดูไม่ทันกรอได้นะทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้หน้ากากหวาน stun ไปแป๊บหนึ่งแล้วพอเพื่อนขยับก็หาย stun นะเพราะว่ามี เหมือนมีแบบ ไม่ stun อยู่อ่ะมันจำไม่ได้ว่าตัวไหนจำไม่ได้ว่าเป็น เป็นแมวหรือว่าเป็นตัวอะไรเออลืมแหละ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวดูฝั่งพี่บู ฝั่งพี่บูอ่ะเห็นไหมเขาไปตีโบลอสนะทุกคนแล้วโบลอสวิ่งมาชาร์จทำ damage ใส่ตัวเองนี่คือข้อเสียนะของการวาง damage หลักไว้แถวหลังนะเพราะว่าแมวอ่ะอ่ะเมื่อกี้ขออนุญาตกอแป๊บหนึ่ง ตัวหลักของเราเนี่ยฮะน้องทัศน์นะฮะจะเห็นได้ว่าลูกไฟมีเจ็ดหน่วยนะฮะน้องทัศน์ใช้ skill ไปเกือบสองร้อยนะเมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านลูกไฟไม่หายนะเจ็ดหน่วยเท่าเดิมแต่ว่ามามาหักลูกไฟตอนที่หน้ากากหวานใช้แทนเท่ากับว่า ทัศน์เนี่ยตอนใช้ ulti จะไม่เสียลูกไฟเลยนั่นเองแล้วก็เหมือนมีไล่โจมตีด้วยนะทุกคนเพราะว่าแมวมันมี skill เหมือนคิงคือสามารถให้เพื่อนไล่โจมตีได้นะนี่ ก็ไล่โจมตีไปก็ไม่เสียลูกไฟใช้ skill ก็ไม่เสียลูกไฟเหมือนกันนะเออแต่ว่าเรื่องลิงก์เรื่องลิงก์สามรอบเนี่ยอันนี้เจไม่แน่ใจนะเพราะว่าเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะเราดูกันเหมือนมันลิงก์รอบเดียวแล้วมันก็ตายเนาะเออก็คลิปนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีนะเพราะว่าเหมือนช่องพี่จีนพี่แว่นเนี่ยเขาบอกว่า เออคลิปมันค้างนะเขาก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ถ่ายต่อคือเล่นไปประมาณห้า turn แล้วคลิปมันค้างนั่นเองแต่ว่าภาพรวมคือเราเห็นค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองภาพรวมเราค่อนข้างเห็นภาพแล้วพอสมควรนะอืมแล้วก็แมวมี skill เอ่อป้องกันตัวเองนะถ้าสมมติแมวตีแมวมันจะไม่มึนนะทุกคนมันจะมันจะไม่วิ่งมันจะไม่มันจะไม่หายเนาะเออมันเป็นต้าน skill ของมันเองแต่ถ้าไปขโมยตัวอื่นที่อยู่แถวหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นถ้ามีโบลอสอยู่ถ้ามันไปขโมยโบลอสโบลอสก็คือ ยิง damage ใส่เพื่อนตัวเองนะอันนี้คือต้องระวังตรงนี้เนาะทุกคนฝั่งพี่บูเนี่ยเขาเลยแก้เกมโดยการใส่เมดูซ่ามากับเกียโร่นะในส่วนของแถวหลังเนาะ เพราะว่าต่อให้ใส่จีนอตมาก็คือเสี่ยง หรือแม้แต่เอาโบลอสไปอยู่ข้างหลังก็เสี่ยงนะทุกคน เพราะว่าพี่บัว พลังแกห่างกับอีกคนนะประมาณสองร้อยล้านนะ ถ้าโดนฉีดกันเองอะแบบโดนโบลอสฉีดตัวเองอะก็น่าจะเจ็บหนักอยู่นะทุกคนเขาก็เลยแก้เกมนะเออซึ่งก็ work เฉยใส่เมดูซ่ามาคือ work นะเพิ่มแบบพลังโจมตีให้สายพลังเนาะทำให้ตัวทัดของเขาอะที่แรงที่สุดอยู่แล้วอะทำ damage ได้แรงขึ้นไปอีกรวมถึงโบลอสที่เป็นสายพลังเหมือนกันอะที่เป็นตัว damage แบบหลักๆเงี้ย ดี พี เอส หลักๆ ก็คือใช้ damage ได้แรงเหมือนกันนั่นเองเออเขาก็ยอมลด ดี พี เอส หนึ่งตัวนะคะอย่างจีนอตลงนั่นเองแล้วก็ไปพึ่ง damage จากโบลอสแล้วก็ทัตสึมากินะจะเห็นได้ว่าทัตสึมากิฉีดโดยเฉลี่ยเนาะประมาณ อืมสองพันล้านไหม เออโอ้ยนี่ก็แรงอยู่ค่อนข้างแรงอยู่นะฮะเออ อ่าเดี๋ยวลองดูคือน่าเสียดายมากจริงๆจะอยากแบบดูให้มันจบเนาะว่าสรุปเกมมันไปพลิกผันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้จะเห็นได้ว่าฝั่งทางพี่บัวหายสองตัวเนาะแต่ว่าฝั่งทางซ้ายมือเพิ่งหายไปหนึ่งตัวนั่นเองนะเห็นไหมขโมยถูกตัวมากแล้วขโมยโบลอสแล้วดูโอ้โหโดนกระแทกเขากระแทกเขาอือหือเจ็บเลยนะโคตรจะเจ็บ เออแล้วขโมยแบบขโมยโบลอสตลอดเลยโคตรสวย เอาโบลอสไปยืนหลังนะฮะก็โดนจ้วงรัวๆเลยนั่นเองนะเออแล้วทำทำให้แบบตัว ดี พี เอส ตัวอื่นของเขาอะแทนที่แบบจะยืนนานๆพวกทัดพวกจีนอสอะไรเงี้ยก็คือยืนได้น้อยลงเพราะว่าโดนทีมตัวเองนะฮะแทงเข่าเข้าไปนะก็คือเจ็บกันอยู่พอสมควร ดูทัดโอ้โหแรงจัด แรงจัดเมื่อกี้เนี่ยโห คือเฉลี่ย สองพันถึงสี่พันไหม ค่อนข้างแรงนะแรงมากๆนะแล้วนี้พี่พี่แว่นเขาก็พูดว่าเออเก็บคลิปมันค้างนะทุกคนเขาบอกว่าเกมมัน lag คลิปมันค้างนะเขาก็เลยขอถ่ายแค่ห้า ห้า turn แล้วอีกห้า turn เนี่ยก็นั่นแหละฮะก็คือเป็นพี่บูเนาะหรือว่าฝั่งขวามือนั่นแหละที่ชนะไปพลัง รวมนะอยู่ที่ประมาณหกร้อยใช่ป่ะตอนเราเข้าเกมมาแรกๆนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งก็คือเป็น top แต่ก็คือไม่รู้ว่าจังหวะ peak มันจังหวะไหนน่าจะเป็นจังหวะขโมยโบลอสนี่แหละแล้วโบลอสมันถึกอยู่แล้วไงแล้วมันแรงไงเวลามันโดน damage มาแล้วมันชาร์จพลังแล้วมันหลอดตีกลับแทงเข่ากลับเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะอันนี้คือหกร้อยกับแปดร้อยนะก็คือเป็นพี่พี่บูเนาะฝั่งขวามือชนะไปด้วยตัวแปรอย่างเมดูซ่านั่นเองทุกคนโหเรียกได้ว่า คาดไม่ถึงนะ <laughs> คือตอนแรกเราคิดว่า UR บวกอาจจะตกกระป๋องแต่คงจะมี UR ขึ้นมาแทนนะ ใครนะฮะจะไปคิดว่าไม่ใช่ UR นะฮะแต่เป็น เอส เอส อาร์ ว่ะเออคือแบบโอ้โห meta เปลี่ยนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ จากที่ UR บวกนะฮะตกกระป๋องเออไอเราก็ไม่พ้น UR หรอกต้องเป็น UR อาจจะกระบองอาจจะอะไร feel feel นี้อาจจะอะตอมอะไรเงี้ยสรุปโอ้โห ไกลเลยฮะย้อนกลับมาถึง เอส เอส อาร์ นะฮะเมดูซ่านั่นเองนะด้วย skill นะฮะที่มี passive เพิ่มพลังเนาะให้กับสายพลัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีให้กับสายพลังเนาะแล้วก็ตัวฮีโร่นะฮะฝั่งตรงข้ามคือโดนลดพลังโจมตีเท่ากับว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะทั้งในส่วนของจีนอสแล้วก็ทัดอะไรเงี้ยก็คือโดนลดพลังโจมตีนั่นเองนะจริงๆตัวเมดูซ่าเนี่ยเขามี stun เนาะแต่ว่าเหมือน อยู่ตัว UR บวกมันมี skill แบบชำนาญ stun ป่ะถ้าเจจำไม่ผิดแต่เจจำไม่ได้แล้วมันคืออยู่ในตัวไหนนั่นเองนะอ่ะก็ใครจำได้ยังไงฝากมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะประมาณนี้ละกันทุกคนภาพรวมนะคือเรียกได้ว่าโหเป็น meta ที่ไม่คาดคิดนะแต่ใดๆก็คือเดี๋ยวรอวันอาทิตย์นี้ก่อนนั่นเองนะตัวละครเขาจะเข้ามาในเซิร์ฟจีนย่อเนาะเออเดี๋ยวเจมาอัปเดตให้ดูว่าเซิร์ฟเจอ่ะสองสี่หกอ่ะมีใครเปิดอะไรยังไงบ้างแล้วก็ปั้นตัวยังไงนั่นเองนะเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนึงแต่เบื้องต้นเนี่ยคือตอนเนี้ยเป็นภาพรวมนะจากทางเซิร์ฟ test ก่อนนั่นเองเนาะก็คิดว่า meta เดี๋ยวคงปรับเปลี่ยนแหละอืมเพราะว่าของเรามันไม่เหมือนกันเนาะเซิร์ฟจีนย่อกับเซิร์ฟจีน test นะอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็นะสนุกพอสมควรเลยนะเห็นได้เห็นอะไรใหม่ๆนะก็ถือว่าแปลกตาดีนั่นเองอ่ะใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วเจอกันใหม่เมื่อเมื่อเจอไอ